สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับวันนี้ครับช่างยศกับสีมาแนะนำพี่น้องครับ หัวข้อครับ วิธีเลือกซื้อคอมครับจะเลือกซื้อจังใดเนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งกับ การเลือกซื้อคอมนะครับก็มีสองอย่างครับ นะครับ ลักษณะการ ใช้งานครับผม แล้วก็ มาเบิ่งว่าเฮาใช้งานจังใดกับสเปคเครื่องครับเฮาต้องใช้แบบใดนะครับเนาะ วิธีเลือกซื้อคอมก็มีอยู่สองอย่างนั่นๆครับคือสเปคเครื่องนะครับแล้วก็ ลักษณะการใช้งานครับว่าให้ซื้อไปเฮ็ดหยังครับผม ให้ซื้อไปเล่นเกมหรือว่าซื้อไปทำงานในออฟฟิศธรรมดานะครับเนาะเฮาก็บ่ต้องใช้งบหลายครับ สำหรับสิน้องๆนะครับ คนใดกับก็สิซื้อไปเล่นเกมก็ต้องใช้สเปคสูงครับผม เฮามาเบิ่งกับวิธีการเลือก คอมเลือกจั่งใดครับมีสองอย่างนะครับคอมก็มีอยู่สองอย่างครับสองชนิดด้วยกันครับหนึ่งคอมประกอบกับสอง คอมแบรนด์เนมครับ คอมประกอบหมายความว่าคอมที่ เฮาสั่งประกอบนะครับสามารถที่ สิเลือกสเปค ต่างๆได้ครับผม แล้วก็ เฮาสิเอาแบบใดครับรุ่นใดสีใดทรงใดครับ เฮาสามารถสิเลือกได้เลือกสเปคได้ เลือกความแรงเท่าใดเท่าใดเนาะครับเนาะ คือคอมประกอบกับ คอมที่สองครับคือคอมแบรนด์เนมครับแบรนด์เนมหมายความว่า คอมบริษัทพวกต่างๆครับเช่นบริษัท เอช พี บริษัท Dell บริษัท Lenovo นะครับเนาะ Acer นะครับ นี่คือคอมแบรนด์เนมครับ ลักษณะการแตกต่างกันก็คือ คอมแบรนด์เนมเนี่ยครับมีปัญหานะครับยกเข้าศูนย์ได้เนาะครับเนาะ แล้วก็ สเปค ก็สิตายโตครับ ข้อเสียของแบรนด์เนมคือสเปคตายโตครับสมมุติว่าแรมหนึ่งกิกก็สี่ครับ ฮาร์ดดิสก์ ก็สิเพิ่มได้อยู่ครับแต่ว่าในช่วงประกันนี่ห้ามแกะเด็ดขาดครับพี่น้อง แกะยากแกะบ่ได้นะครับเนาะส่วนคอมประกอบแต่ส่วนดีของคอมประกอบก็คือเฮาเลือกสเปคได้ครับพี่น้องแต่ก็อิหยังเสียเฮาก็เคลมตาม เอ่อประกันของบริษัทนั่นครับผม แล้วก็เฮาสามารถที่จะเลือกสเปคจั่งใดก็ได้ครับ เฮาสิเพิ่มเฮาสิลด ได้ทุกเวลาครับผมสำหรับคอมประกอบนะครับเนาะ สำหรับคอม แบรนด์เนมก็ มีปัญหาครับก็เข้าศูนย์ครับภายในหนึ่งปีนะครับเนาะ หลังจากที่ นอกรับประกันแล้วก็ สิบ่รับประกันนะครับเนาะก็สามารถที่จะแก้ได้ครับ ถ้าเกิดแก้ได้ช่างเกิดแก้ได้ครับ ในช่วงหนึ่งปีหรือว่าสองปีสามปีนะครับแล้วแต่ว่า บริษัทใดที่รับประกันจักปีจักปีนะครับเนาะมันก็ สี่ แล้วแต่นะครับเนาะที่เฮารับประกัน บริษัทใดรับประกันสองปีสามปีนะครับเนาะ มันขึ้นที่บริษัทครับผม ถ้าคอมประกอบน่ะสมมุติว่าการ์ดจอเสียเราก็ เอาการ์ดจอไปเคลมที่บริษัทนั้นเลยครับบริษัทที่เราซื้อครับผม ร้านที่เราซื้อครับ ได้เลยครับ หรือว่าฮาร์ดดิสก์เสียก็เอาไปเคลมได้เลยครับ ถ้าสมมุติว่าคอมประกอบนะครับเนาะ สมมุติว่า เสียขึ้นมาเนี่ยเราก็ อยู่ในที่ประประกันก็จะมีปีหนึ่งถึงสามปีครับ ในการที่ ประกันสินค้าครับสำหรับไอ้คอมประกอบนะครับเนาะ สำหรับคอมที่ แบรนด์เนมครับ มีปัญหาขึ้นมานะครับภายในหนึ่งปีครับยกเข้าศูนย์อย่างเดียวครับผม นะครับเนาะถ้าท่านมันยกเข้าศูนย์ ก็เบิดประกันครับไปแก้ก่อนกับเบิดประกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ส่วนดีมันก็แตกต่างกันนะครับเนาะ ส่วนเสียก็แตกต่างกันครับ แล้วก็เฮามาเบิ่งครับว่า เฮาสิซื้อคอมเนี่ยครับ มาเฮ็ดหยังนะครับเนาะ เช่นเฮาซื้อคอมมา พิมพ์งาน นะครับเฮาก็เลือกสเปคที่ต่ำๆหน่อยนะครับเนาะ พิมพ์งาน ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตจังซี่ครับธรรมดานะครับทำงานธรรมดาทางออนไลน์ธรรมดาเฮาก็ซื้อสเปคที่ต่ำๆครับ นะครับเนาะ ราคาประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน ก็ได้ครับ นะครับเนาะบางคนก็ซื้อมือสองครับก็ได้ครับผม ก็เลือกสเต็ปต่ำๆนะครับเนาะสำหรับงานออฟฟิศนะครับงานอินเทอร์เน็ต ธรรมดานะครับดูหนังฟังเพลงครับผมธรรมดานะครับ สำหรับพี่น้องที่สิซื้อมาเล่นเกมนะครับเนาะก็ ต้องสเปคสูงหน่อยนะครับผมราคาก็ขั้นต่ำก็ อยู่ที่ สามหมื่น กว่าบาทขึ้นไปนะครับเนาะ มาสินักในการ์ดจอนะครับแต่ก็แรมนะครับเนาะ ซี พี ยู นำครับผม สำหรับพี่น้องที่ซื้อมาเล่นเกมนะครับซื้อมาเฮ็ดกราฟิกหรือว่าขึ้นมาเขียนแบบครับก็ต้องใส่ คอมพิวเตอร์ครับ สูงสเปคสูงสักนิดหนึ่งนะครับเนาะเพื่อในการทำงานครับจะรวดเร็วครับผม สำหรับพี่น้องที่ซื้อ ออฟฟิศนะครับซื้อมาทำงานที่ออฟฟิศนะครับเนาะก็ซื้อสเปคต่ำครับผมบ่ต้องซื้อสเปคสูงนะครับอย่างต่ำกับขึ้นข้อ ไอ สาม นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเจ็ดสิบแล้วครับผม ข้อ ไอ สาม ครับเจ็ดสิบนะครับแรมก็ ก็บ่ต้องสูงหลายครับจักแปดกิกก็ได้ครับผมทำงานออฟฟิศแล้วครับแรมแปดกิกนะครับเนาะ ข้อ ไอ สาม แรมแปดกิก ฮาร์ดดิสก์ครับเป็น เอส เอส ดี ครับ จักสองร้อยสี่สิบก็ได้ครับผม เพราะว่าเราบรรจุข้อมูลบ่ให้หลายเนาะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่ ใส่บรรจุข้อมูลได้หลายก็ต้องใส่ เอฮาร์ดดิสก์ครับ เอช ดี ดี ครับผมก็เอาไว้เก็บข้อมูลนะครับหนึ่งเทราไบต์ตอนนี้ก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทเองครับผม นะครับไว้เก็บข้อมูลอย่างเดียวแล้วก็ เอส เอส ดี ไว้สำหรับ ลงโปรแกรมนะครับเนาะแล้วก็ลง Windows ลงโปรแกรมครับผมมันก็สิได้เร็วขึ้นนะครับเวลาทำงานครับผมเพราะว่า Windows สิบเสมอนะครับสิอัปเกรดตลอดครับพี่น้องครับ นะครับ อัปเกรดตลอดครับ สำหรับพี่น้องที่ใช้ฮาร์ดดิสก์ธรรมดาอยู่มันก็ ช้าเนาะครับเนาะเฮามันบ่เร็วครับผมนะครับทุกมื้อมันก็เป็นเจ็ดสิบแล้วเนาะครับเนาะ ก็เลือกก็ Core ไอ สาม ครับ สำหรับพี่น้องที่ ซื้อนะครับมาออฟฟิศครับผม ก็สเปคก็หนึ่งนะครับ Core ไอ สาม ครับสองแรมจักแปดกิกนะครับเนาะแล้วก็ ฮาร์ดดิสก์ เป็น เอส เอส ดี นะครับ จักร้อยสี่สิบกิกนะครับเนาะ แล้วก็ ฮาร์ดดิสก์ธรรมดาจักหนึ่งเทครับไว้เพื่อ เก็บข้อมูลครับผม สำหรับพี่น้องที่สิซื้อมาเล่นคอมเอ้ยเล่นเกมนะครับเนาะ พูดผิดเล่นเกมครับผมแล้วก็ซื้อมาเฮ็ดกราฟิกนะครับ เล่นเกมเล่นกราฟิกก็ต้องใส่การ์ดจอสูงครับแรมสูงครับผม ก็ ใช่นะครับ ซี พี ยู ครับอย่างต่ำเขาก็เป็น Core ไอ ห้า ขึ้นไปครับแล้วก็ ฮาร์ดดิสก์ก็สิเป็น เอส เอส ดี นะครับเนาะ ไว้สำหรับลงโปรแกรมครับมันก็จะเร็วขึ้นนะครับเนาะ แรมอย่างต่ำครับผมในการเล่นเกมนะครับ แรมอย่างต่ำก็สามสิบสองกิกขึ้นไปครับผม นะครับ การ์ดจอต้องสูงสักนิดนึงนะครับผม ราคาก็ประมาณ เจ็ดแปดพัน ขึ้นไปครับการ์ดจอนะครับเนาะ ในการเล่นเกมนะครับแล้วก็ power ก็ต้องสูงครับผม ส่วนมากไอ้ คอมที่เขาเจ้าเล่นเกมกันก็เป็นคอมประกอบครับพี่น้อง สามารถที่จะเลือกสเปคต่างๆได้ครับผม เลือกสเปคต่างๆได้ครับผม เนาะ สั่งได้ครับผม ก็สเปคในการเล่นเกมหรือว่า ทำกราฟิกนะครับหนึ่ง ต้องเป็น Core ไอ ห้า ขึ้นไปถึง Core ไอ เจ็ด Core ไอ เก้านะครับดีสุดนะครับผม แล้วก็แรมอย่างต่ำก็สามสิบสองกิกครับผม ฮาร์ดดิสก์ก็จะเป็น เอส เอส ดี เนาะครับเนาะ การ์ดจอก็สูงสักนิดนึงครับราคา เจ็ดพัน ขึ้นไปครับผม จะช่วยได้ดีครับผมในการ ใช้กราฟิกต่างๆนะครับเขียนแบบต่างๆครับมันก็จะเร็วขึ้นครับผม นี่คือการเลือก ซื้อคอมนะครับเนาะ มาเบิ่งครับขั้นต่อไปก็คือมาเบิ่งว่า แบรนด์เนม ส่วนมากมันสิเหมาะกับ พี่น้องที่ทำงานในออฟฟิศเนาะครับเนาะ นะครับมากกว่าครับว่าสเปคมันต่ำแล้วราคาก็บ่สูงครับผม ก็ แบรนด์เนมครับ ส่วนมาก เขาจะใส่ในองค์การ ต่างๆนะครับ ออฟฟิศ นะครับเนาะส่วนมากสิใส่ Word Excel เบิ่งดูหนังฟังเพลงแค่นี้ครับผม นะครับ ส่วนมาก คอมที่เขาเจ้าเล่นเกมนะครับ ใส่กราฟิกต่างๆ ส่วนมากเป็นคอมประกอบครับ มันจึงเลือกสเปคได้เนาะครับเนาะ นี่คือการเลือกซื้อคอมครับผม มาเบิ่งว่าให้เฮาซื้อคอม ยี่ห้ออิหยังดีครับ มาเบิ่งเนาะครับเนาะแบรนด์เนมตัวใดดีบ่ดีครับมาเบิ่งครับผม มาเบิ่งเจ้าแรกนะครับ เอช พี ครับผม เป็นหนึ่งในบริษัทด้านไอเทคโนโลยีครับสารสนเทศขนาดใหญ่ครับของโลกครับ มีสำนักงานอยู่ที่ แคลิฟอร์เนียครับผมสหรัฐอเมริกาครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ของคอมพิวเตอร์ครับที่ได้รับการนิยมมากที่สุดครับโดยต้นๆครับ ของโลกว่าได้นะครับเนาะ เนี่ยเป็นแบรนด์ที่พัฒนาครับออกแบบและปรับเปลี่ยน ดีไซน์อยู่เสมอครับผมสำหรับเรื่องของการบริการนะครับ ของไทยนั้นครับถือว่าบริการดีครับ นะครับ call center ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมแต่การรับประกันก็ เป็นแบบ สาม สาม ครับ คือรับประกัน สาม ปีฟรีค่าแรง ค่าไรครับผมภายใน สาม ปีนะครับ บางทีก็หนึ่งปีก็มีครับผมสำหรับเดี่ยวนะครับเนาะ โดยท่านว่าต้องยกมาครับ เขาสีเอินสั่งครับ ไปหาท่านเองครับ โดยโทรไปครับที่ศูนย์ครับผมของ เดี่ยวครับผม นะครับเนาะสำหรับ ท่านใดนะครับที่ซื้อคอมทางโต๊ะครับ นะครับเนาะทางเดี่ยวเขาจะมีบริการครับ คิดค่าใช้จ่ายใดๆครับ ที่เกิดจากปัญหาตัวเครื่องนะครับเนาะภายใน สาม ปี สอง ปีครับเปลี่ยนให้ฟรีครับเดียวครับสำหรับเดียวนะครับ มา สำหรับที่สองครับของ Lenovo นะครับเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นในประเทศจีนครับ มีสำนักงานในกรุงปักกิ่งนะครับเนาะ สำหรับปฏิบัติการ ต่างๆครับ จะมีศูนย์กลางอยู่ ในสิงคโปร์ครับบริษัท Lenovo นะครับถือเป็นบริษัทที่ออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ครับ จำหน่ายคอมพิวเตอร์ครับ พี ซี ครับแล้วก็โน้ตบุ๊กครับแท็บเล็ตต่างๆและสมาร์ทโฟนครับ นะครับเนาะ Lenovo ครับ มีความโดดเด่นในทางตลาดก็คือเรื่องการดีไซน์ครับต่างๆกับมีพัฒนาการก็ ทันสมัยขึ้นทุกมื้อครับผมนะครับ จะเป็นพวกคีย์บอร์ดเมนบอร์ดต่างๆเนี่ยครับส่วนมากจะเป็นเอ่อ Wi-Fi ก็เบิดเลยครับผมเนาะ ก็ถือว่า Lenovo ก็ใช้ได้ครับ นะครับรับประกันเขาจะว่าสิรับประกันประมาณสามปีครับค่าแรง นะครับแล้วก็ค่าอะไหล่ครับภายในสามปีนะครับนอกจากสามปีแล้วก็สิยกไปใช้ก็ได้ครับผมจะ ซื้อใหม่ก็ได้ครับผมหรือใช้ช่างอื่นมาซ่อมก็ได้ครับผม มาเบิ่งบริษัทที่สามนะครับเนาะ ASUS ครับ ASUS ครับก็เป็น เอ่อบริษัทหนึ่งครับที่ขายทั้ง พี ซี ครับแล้วก็ขาย ทั้งโน้ตบุ๊กเนาะครับเนาะ ส่วนมากสิเป็นเอ่อ โน้ตบุ๊กมากกว่าครับผม เนาะสำหรับ Acer ASUS ครับผม เป็นผู้นำในการผลิตครับเมนบอร์ดครับ ASUS ครับ ส่วนมากจะเป็นผู้นำในการ เฮ็ดเมนบอร์ดครับ แล้วก็ โน้ตบุ๊กน้อยๆนะครับเนาะสำหรับ ASUS ครับผม นะ แล้วก็ของต่อไปก็เป็นของ Acer ครับ Acer ก็พอใช้ได้ครับผมบริการก็ ดีคือกันครับ Acer ครับแต่ว่า ส่วนมากเขาเจ้าสิรับประกันแค่หนึ่งปีเนาะครับเนาะ Acer ครับส่วนน้อยครับ ก็ คนที่นิยมที่สุดคือตอนนี้เนาะครับเนาะเป็นของ Dell ครับผมนะครับ Dell นะครับเนาะรองลงมาก็ ของไอ้ Lenovo ครับผม ตอนนี้ครับไอ้ บริษัทต่างๆนะครับเขาก็จะเฮ็ดให้คอมพิวเตอร์ครับน้อยลงครับ แล้วก็ เล็กลงเรื่อยๆครับ ส่วนมากสิมี คอมแบบ All in One ครับมาเสนอขายตอนนี้หลายครับราคาถูกนะครับเหมาะสำหรับเอ่อออฟฟิศต่างๆครับผม ออฟฟิศต่างๆนะครับเนาะก็ซื้อมาใส่งานกับ งานออฟฟิศนะครับเนาะงานพวก Word พวก Excel นะครับผม นะครับนี่คือการซื้อคอมแบรนด์เนมครับผมสำหรับซื้อคอม เอ่อ ซื้อคอมประกอบนะครับมันก็ดี อย่างนะครับเนาะเฮาก็ สามารถที่จะเลือกสเปคได้ครับแล้วก็เวลาเสียขึ้นมาเฮาก็เอา อะไรนะครับต่างๆนี่ครับไปเคลมที่เฮาซื้อมาครับศูนย์ที่เฮาซื้อมาครับได้เลยครับผมก็ถ้ามีของก็ภายในหนึ่งมื้อครับบ่มีของก็ภายในบ่เกินหนึ่งเดือนครับผมในการรับประกันนะครับเนาะ ก็บางบริษัทก็รับประกันห้าปีสามปีครับแล้วแต่สินค้าเนาะครับเนาะ ครับผมนี่คือการวิธีเลือกซื้อคอมครับให้ถูกต้องกับกับงานครับที่พี่น้อง จ่ายเงินไปครับบ่ต้อง จ่ายหลายครับบางคนซื้อคอมบ่ถูกครับซื้อสเปคสูงครับมาสเตมาใส่งานแค่ออฟฟิศอย่างเดียว นะครับ มาใส่ Office อย่างเดียว Microsoft อย่างเดียวครับผม Excel Word อย่างเดียวครับแต่ใส่ซื้อคอมราคา สามถึงสี่ หมื่นครับ มันบ่จำเป็นนะครับเนาะเพราะว่า ลักษณะงานนะครับมัน บ่ได้สมกับ ที่เราจ่ายเงินไปครับ ถ้าให้ซื้อ คอมแต่ละอย่างเราต้องเบิ่งว่าเราซื้อคอมนั้น มาเฮ็ดหยังนะครับเนาะสเปคเท่าใดนะครับนั้นเห็นเหมาะสมกับงานครับผม ครับ มื้อนี้ก็ มาแนะนำวิธีซื้อเลือกซื้อนะครับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ เที่ยวหน้าสิมาแนะนำหยังก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งข้างล่างให้นำด้วยนะครับเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปครับผมมื้อนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ